ขอวิธีทำให้นกสู้ไวขึ้นไวๆหน่อยได้ครับผม ผมมารวมให้ในคลิปนี้นะครับผม สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผมวันนี้ก็ จะรวบรวมวิธีนะครับผมที่ทำให้นกกรงหัวจุก สู้ไวนะครับผมดุดุเออ จะทำอย่างไรมาลองฟังกันนะครับผมขั้นแรกนะเราต้องเตรียมตัวนกที่เราตัวรักเรานะที่เราจะทำให้มันสู้ไวให้มันคึกใช่ไหมครับผม มันมีหลากหลายวิธีนะครับผมที่จะทำให้นกคึกนก อ่านกคึกนกสู้ไวนะ มันก็มีวิธีหลายวิธีนะที่ทำให้นกอ่าร้องเยอะดุริกใช่ไหม รวบรวมมาให้ในคลิปนี้นะครับผมก็ มาลองฟังกันดูนะครับผม อ่าเทคนิคที่ผมเห็นมานะครับผม เขาจะทำให้นกตัวหนึ่งร้องได้นะครับผมมันมีวิธีนี้ด้วยนะครับผมก็คือการ ล่อตัวเมียนะครับผมล่อตัวเมียอย่างอย่างไรนะ ที่หลายๆคนไปซื้อมาแล้วก็ เออได้นกมา พอพอได้มานกมาใช่ไหมนกร้องไม่มากร้องไม่เยอะเพราะอะไรเพราะว่ากลไกการเขาทำให้นกกรงหัวจุกร้องนะครับผมเขาจะเอาตัวเมียล่ออยู่ด้านหลังนะด้านหน้าเขาถ่ายคลิปก็จริงนะครับผมแต่จะเป็นตัวเมียล่อเพื่อให้ตัวผู้ตื่นคึกแต่เมื่อเอาไปเทียบกับนกกรงหัวจุกแล้วนกไม่สู้นกกลัวอะไรประมาณนี้นะครับผม ส่วนมากจะโดนอ่าแบบ ขายผ่านคลิปนะครับผมอันนี้ คนโดนกันเยอะนะครับผมเลยเอามาบอกนะ วิธีที่ทำให้นกกรงหัวจุกสู้ไวนะครับผมบำรุงการกินให้ดีเลยมาตั้งแต่แรกนะครับผม ก็คือสูตรที่ผมเคยทำไปให้ไข่แดงที่เอาไปตอกรวมกับอาหารนะครับผม อ่าไข่ไก่นะครับผมไม่เอาไข่ขาวนะเอาแต่ไข่แดงไปตอกใส่ในอาหารนั่นเลยครับผม ใส่เอ็มร้อยห้าสิบสักนิดใส่พริกป่นสักนิดนะครับผม ทำแล้วไปตากแดดเพื่อมาเก็บไว้ให้นกกินเป็นยาบำรุงให้นกแข็งแรงชั้นดีเลยนะ เออแต่เราให้กินเฉพาะนกที่ว่า จะเป็นนกเก่งนะครับผมนกธรรมดาไม่ต้องนะเพราะว่ามันเปลืองนะครับผมมันเปลือง มันเปลืองของที่ผสมเปลืองอาหารเปลืองวัตถุดิบเปลืองเปลืองไข่และเปลืองเวลาที่เรามาทำเสร็จเราจะต้องมานั่งตากแดดนะครับผม เออทำให้เฉพาะนกที่เก่งพอนะ ยิ่งอ่าตอนอากาศหนาวนะหน้าหนาวฝนตกนะครับผมอากาศมันจะชื้นๆนะครับผมนกได้กินเจ้าตัวนี้ไปนะครับผมอาหารที่ส่วนผสมไปนะมันมีส่วนผสมของพริกป่นใช่ไหมนกร้อนๆนะครับผมนกพวกนี้จะขับการให้ให้ร้องมากขึ้นเยอะขึ้นแล้วก็สู้ขึ้นนะครับผมคึกขึ้น อ่าและเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เพื่อนๆควรทำนะที่ผมได้เคยบอกไปแล้วนะ เออมันมีหลายวิธีนะจะทำให้นกคึกนะครับผม คนส่วนใหญ่จะอ่ นิยมนะเอาไปปล่อยกรงใหญ่นะครับผม เออให้คึกไอลิกเมื่อไหร่นะครับผมแล้วค่อยจับมาใส่กรงไว้เลี้ยงแต่งเข่งนะครับผม แล้วแต่นะครับผมหลายคนก็มีหลาย วิธีหลายเทคนิคนะครับผมแต่วันนี้จะ เอา รวบรวมวิธีมาให้นะเออทุกวิธีที่ว่านกทำยังไงนกมันขึ้นมา สู้ไวนะครับผมกล้วยก็ต้องเปลี่ยนนะครับผมกล้วย กล้วยนะผมขอเป็นเปลี่ยนวันต่อวันนะครับผมวันต่อวันจะได้ เพื่อนๆเข้าใจไหมกล้วยถ้าว่าเราปอกให้กินวันแรกนะครับผมมันจะเป็นวิตามินซีที่สูงนะ แต่ว่าวันที่สองนะครับผมมันจะเป็นแบบน้ำเชื่อมแล้วนะมันไม่ใช่วิตามินซีแล้วนะครับผมมันจะเป็นแบบน้ำตาลเลยนะ เพื่อนๆต้องเข้าใจจุดนี้นะผมเจาะลึกไปให้ฟังนะครับผมเพราะว่า กล้วยนะ ปอกให้กินตอนแรกนะครับผมนั่นคือกล้วยที่ดีที่สุด วันที่สองมันจะเป็นน้ำตาลเหมือนที่ผมบอกนะครับผมก็คือไอตัววิตามินที่เราอยากให้ได้กินมันไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้ร่างกายนกความดุที่มันจะได้จากผลไม้ที่เราบังคับนะครับผมมันก็จะไม่ได้นะ เออแต่ถ้าเพื่อนๆเลี้ยงวันต่อวันวันวันต่อวันเปลี่ยนวันต่อวันเปลี่ยนมันจะได้วิตามินซีจากกล้วยที่สดใหม่นะครับผม อืมคือ ไม่ควรเกินหนึ่งวันนะครับผมวันที่สองก็เปลี่ยนเป็นสภาพเป็นน้ำตาลแล้วนะ อันนี้ก็เอามาฝากนะครับผม อืมมันจะทำให้นกกระบวนการนกร่างกายดีขึ้นนกจะสู้ไวขึ้นนะครับผม ที่บอกไปนะครับผมแล้วก็ ไบโอสิบสองก็พยายามหาไม่กินนะที่เป็นตัวน้ำแดงนะครับผมมันต้านทานโรคทุกอย่างนะพวกนี้มีองค์ประกอบทำให้นกกรงหัวจุกขึ้นหมดเลยนะอธิบายแบบละเอียดนะครับผมยาพวกนี้นะเพื่อนๆต้องให้กินป้องกันตั้งแต่แรกนะครับผม เพราะว่านกถ้าใครไปเลี้ยงให้กินมามันรักษาไม่ทันนะครับผม เออเลยเอามาฝากนะครับผมหลายอย่างนะครับผมอาหารก็ดูกันให้ดี และที่สำคัญนะนกเลี้ยงมานะครับผมทำให้ใจเอิดห้ามไม่โดนตีห้ามไม่อ่ายังไงอ่ะ ห้ามไม่ตกใจห้ามไม่กรงตกนะครับผมทุกๆอย่างมีผลเกี่ยวกับการให้ทำให้นกสู้ไวหมดนะ เพราะถ้าเพื่อนๆทำอะไรไปนะนกมันเจ็บนกมันจำนะครับผมกรงตกอะไรต่างๆนะ พอมันตกแล้วมันเจ็บมันจำนะทีนี้นะครับผมถ้าว่าเพื่อนๆพาไปไว้ ไอ้ตรงที่มันไว้บ่อยๆนะเออมันเวงทีนี้มันจำได้ว่าตรงนี้นะมันเคยเจ็บ นกจะระเวงไปหมดเลยนะครับผมทีนี้นะมีผลต่อการเพื่อนๆทำให้นกสู้ไวแน่นอนนะครับผม อันนี้การันตีเลยเอามาฝาก แล้วก็ พยายาม นอนตะกะเตนให้กินด้วยในปริมาณที่พอดีนะ จำปริมาณอาหารไว้นะครับผมให้กินมากคืออ้วนนกไม่ร้องให้กินน้อยขาดสารอาหารนกก็ไม่ร้องนะครับผมทุกอย่างจะต้องพอดีนะครับผม อ่าที่เราเรียกว่าเดินสายกลางนะนี่เพื่อนๆก็ต้องเข้าใจจุดนี้ด้วยนะครับผม อืมนกกรงหัวจุกมันทำยากนะกว่าจะสู้ นั่นแหละที่เขาทำไมเขาถึงเลือกสายเลือกถิ่นนะครับผมเพราะว่า แต่ละถิ่นมันจะมีความสามารถไม่เหมือนกันนะ บางบางถิ่นเน้นไปทางจิตใจ เกณฑ์เสียงใหญ่เกณฑ์เสียงดีโอ้หลายจิตใจนะมันก็เป็นสตอรี่ให้มนุษย์เราได้มาเลือกกันนะครับผมว่าเราชอบสายไหนแบบไหนฟาร์มมีเต็มหมดนะครับผมตามฟาร์มก็เพาะพันธุ์ได้ เก่งมากนะเยอะนะครับผมปีนึง ไม่รู้เป็นร้อยตัวนะบางฟาร์มนะครับผม อ่าเลยถ้าอยากให้นกสู้ไวขึ้นไวเพื่อนๆอ่า จำไว้ได้เลยนะครับผม ขั้นแรกเราต้องหานกที่ว่าเป็นหัวจริงๆนะเป็นหัวก็คือนกที่สู้เลี้ยวนะครับผมอย่าไปเอาหางหางก็คือนกพวกลูกอ่อนที่เตะ เตะหูแดงแต่ว่ามันอ่ายังไงอ่ะ ไม่เคยเจอป่าไม่เคยเจออะไรสภาพร่างกายกลัวนกเกทำยากพวกนี้อย่าไปเสียเวลาเอามาฝากเท่านี้นะ ถ้าอยากให้นกสู้ไวๆนะพวกเราจะต้องเน้นพวกผลไม้นะเรามีนกดีแล้วนะครับผมเราจะต้อง อัดผลไม้ให้นกให้ถึงๆนะ ไออันแรกก็สอนไปแล้วนะครับผมว่ากล้วยต้องเปลี่ยนใช่ไหม มันมีผลไม้หลายผลไม้นะครับผมที่เป็นยาดมนก อ่าไปสรรหาไม่กินนะครับผม บางคนให้กินไปถึงตัวโตนะครับผม เขาถือว่าเป็นยาโดปสำหรับอ่านกกรงหัวจุกนะเป็นสิ่งที่ดีอันนี้เพื่อนๆก็ลอง ทดลองกันเอาเองนะครับผม อืมแต่สำหรับผมนะผมว่าผลไม้ที่สุดยอดนะครับผมก็คือแอปเปิล เป็นของดีเออบอกตลอดนะผมบอกตลอดนะแอปเปิลนะ เป็นของดีหาไม้กินได้เลยนะครับผมแอปเปิลนะ เออพวกสมุนไพรก็ไปหาไม้นกกินกันบ้างนะครับผมมันจะได้กำจัด อ่าเชื้อโรคแบคทีเรียในคอนกนะครับผม นกจะได้เสียงไม่แหบเสียงไม่แห้งนะสมุนไพรไทยดีนะครับผมไปหามาใช้กันเอาเองนะไม่บอกยี่ห้อนะ เออสำหรับวันนี้คลิปทำให้นกสู้ไวขึ้นไวก็จบเพียงเท่านี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ